ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแตงโมนะคะ ใน TangmoTravel ค่ะ รอบนี้นะคะเราจะมารีวิวโรงแรมสั้นๆค่ะ จะให้ดูนะคะ เห็นน้องหมีลายสก๊อตไหมคะ ให้ลองทายกันนะคะว่าเรามารีวิวที่โรงแรมอะไรเอ่ย แน่นอนค่ะ ต้องมีคนทายถูกนะคะ ก็คือโรงแรม Foto Hotel ค่ะ โรงแรมเขาเพิ่ง soft opening ได้ไม่ถึง 1 เดือนค่ะ จะมารีวิวสั้นๆนะคะ ให้ทุกคนฟังกันว่าโรงแรมเขานะคะ หลังจากที่ย้ายจากบริเวณหาดกะตะ มายังบริเวณเกาะสิเหร่เนี่ย เป็นยังไงบ้างค่ะ ไปดูกันเลย
Foto Hotel เป็นโรงแรมที่นำเสนอแรงบันดาลใจที่เกี่ยวกับการถ่ายภาพ signature ของ Foto Hotel คงหนีไม่พ้นน้องหมีนั่นเอง บริเวณล็อบบี้นะคะยังมีมินิบาร์สามารถทานได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ส่วน complimentary ต่างๆนะคะ จะเป็นขนมพื้นเมืองของภูเก็ตค่ะ บริเวณต่างๆของโรงแรมยังตกแต่งด้วยกล้องฟิล์ม หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายภาพ
ตรงบริเวณโซนห้องพักเรานะคะ ต้องเดินผ่านตรงนี้
การออกแบบเน้นโทน monochrome เป็นโทนขาวดำ และทุกมุมของโรงแรมนะคะ จะมี quote เกี่ยวกับการถ่ายภาพนะคะ ตามบริเวณจุดผนังต่างๆ หรือแม้กระทั่งในห้องพักค่ะ
ในส่วน food welcome นะคะ ก็จะเป็นแอปเปิลค่ะ พร้อมรูปน้องหมีแบบโพลารอยด์ด้วยนะคะ น่ารักมากเลย ห้องน่ารักมากทุกคน ห้องที่เราพักจะเห็นริมหาดนะคะ แล้วก็หันหน้าไปยังทะเล จะมีทั้ง username แล้วก็ password Wi-Fi ด้วยค่ะ Complimentary ทุกอย่างนะคะ ฟรีหมดเลยค่ะ
การตกแต่งห้องพักใช้โทนสีดำออกแนวเรียบหรูนะคะ รวมทั้งฟังก์ชันต่างๆ ภายในห้องนะคะ เรียกว่าครบครันเลยทีเดียวค่ะ
ในส่วนของเตียงนอน Foto Hotel นะคะ เขาขึ้นชื่อเรื่องเตียงดูดวิญญาณ คือเตียงเขานุ่มมากค่ะทุกคน อันนี้คือวิวนะคะ รอบๆห้องเราเนาะ ก็จะเห็นคนนะคะมาถ่ายรูปตรง Great Shot Bar วิวดีมาก เนื่องจากช่วงที่เรามาพักนะคะ เป็นช่วง soft opening โรงแรมเขามีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือพักแล้วก็ใช้บิลของ Great Shot Bar ก็จะลดค่าห้องพักถึง 35% ค่ะ โดยราคา rate ห้องพักนะคะ จะต่างกัน เช่นจันทร์ถึงพฤหัสก็จะอีกราคาหนึ่ง ส่วนเรานะคะ พักวันศุกร์ถึงอาทิตย์ก็จะอยู่ที่ 1,635 บาท อันนี้ก็คือมีส่วนลด 35% จากการใช้บิลของ Great Shot Bar แล้วนะคะ รวมอาหารเช้าแล้วด้วยนะคะสำหรับ 2 ท่านค่ะ บริเวณตรงส่วนนี้นะคะ จะสามารถเห็นได้ทั้งน้ำขึ้นแล้วก็น้ำลงนะคะ บริเวณด้านนอกนะคะ มุมนี้จะเห็นห้องเขาด้วยเห็นไหมบริเวณตรงนี้นะคะ เราจะเห็นทั้งน้ำขึ้นน้ำลงเลยค่ะ
รูปแบบอาหารเช้าของเขานะคะ จะเป็นรูปแบบในการเสิร์ฟแบบ New Normal ค่ะทุกคนก็คือ Breakfast in Bed นะคะ โดยที่เรานะคะสามารถเลือกได้ว่าจะให้เขาเสิร์ฟตั้งแต่กี่โมงนะคะ โดยที่ทางโรงแรมนะคะ เริ่มเสิร์ฟตอน 6 โมงจนถึงบ่ายโมงค่ะ รูปแบบอาหารนะคะ จะมีสิทธิ์เลือก 1 คนนะคะต่อ 1 เซตเราเลือกเป็น smoothie bowl นะคะ 1 เซตส่วนอีกเซตหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น Morning ภูเก็ตค่ะ จะเป็นหมี่ซัวน้ำภูเก็ตนะคะ จานนี้นี่เอง อันนี้ก็จะเป็น cold pressed juice นะคะ ส่วนของเครื่องดื่มนะคะ ทางโรงแรมเลือกใช้ product ที่มาจากคนภูเก็ตค่ะ
ตอนนี้นะคะ6โมงเราลงมาที่ Great Shop Bar นะคะ เพื่อมาใช้บริการเพื่อแนบบิลเป็นส่วนลดค่าห้อง 35% ค่ะ ไปดูบรรยากาศกันเลย
Great Shot Bar เป็นทั้งคาเฟ่และเป็นบาร์ของทางโรงแรม ออกแบบด้วยโทนสีแดงเป็นหลัก การตกแต่งจะประกอบไปด้วยกล้อง อุปกรณ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งภาพถ่ายให้บรรยากาศเหมือนห้องล้างฟิล์ม
อันนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณ Great Shot Bar นะคะจำลองเป็นห้องล้างภาพเนาะซึ่ง Great Shot Bar ที่นี่นะคะเขาเปิดบริการถึง3 ทุ่มค่ะ
การได้กลับมาพัก Foto Hotel ครั้งนี้ทำให้ความทรงจำที่เคยใช้ช่วงเวลาดีๆกับเพื่อน พักผ่อนด้วยกัน เที่ยวสนุกด้วยกัน กลับมาอีกครั้งค่ะ
นี่เห็นไหมคะน้ำลงอ่ะทุกคนจนคนลงไปได้อ่ะ
และถ้าให้นึกถึงโรงแรมแห่งการถ่ายภาพ แน่นอนค่ะว่าต้องเป็น Foto Hotel ไว้เจอกันใหม่นะ Foto Hotel